สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันฟังธรรมะดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงศิลปะแห่งการสื่อสารที่เหนือกาลเวลา ซึ่งมาจากปัญญาญาณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคำสอนของท่านจึงยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของผู้คนมานับพันปี และทำไมการพูดของพระองค์จึงทรงพลังและเปี่ยมด้วยความเมตตา วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึงหลักการพูดของพระพุทธเจ้าที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักธรรม แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารในครอบครัว การทำงาน หรือแม้แต่การสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนให้เราพูดเฉพาะวาจาที่เป็นจริง เป็นประโยชน์ และเหมาะสมกับกาลเทศะ ซึ่งหลักการนี้ได้ถูกเน้นย้ำในพระสูตรสำคัญอย่างวาจาสูตร และอภัยราชกุมารสูตร ซึ่งมีห้าหัวข้อหลักดังนี้ หนึ่ง พูดถูกกาลเทศะ พระพุทธเจ้าทรงมีความเมตตากรุณาอย่างยิ่ง แต่เมื่อพระองค์แสดงธรรมหรือเทศนา พระองค์ไม่ได้ตรัสตามอำเภอใจหรือเพื่อแสดงความสามารถ พระองค์ทรงพิจารณาด้วยปัญญาอันยิ่งว่าวาจานั้นควรกล่าวหรือไม่ กล่าวเมื่อใด และกล่าวแก่ใคร โดยมีเจตนาชัดเจนคือ วาจาที่กล่าวถูกต้องตามกาล วาจาที่กล่าวถูกต้องตามกาล หมายถึงการพูดในเวลาที่เหมาะสม พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสธรรมะในเวลาที่ผู้ฟังไม่พร้อม ไม่ตรัสกับผู้ที่ไม่เลื่อมใส ไม่เคารพในธรรม หรือไม่เปิดใจรับฟัง พระองค์ไม่บีบบังคับให้ใครฟังธรรม หากบุคคลนั้นยังไม่ประสงค์จะฟัง พระองค์ทรงเว้นจากการแสดงธรรมต่อผู้ที่มีจิตใจปิดกั้น หยิ่งยโส หรือมีทิฏฐิอันแรงกล้า เช่นในกรณีของพระเทวทัต หรือพวกปริพาชกบางพวก พระองค์ก็ยังไม่ทรงแสดงธรรมแก่เขาในขณะนั้น ในบางครั้งเมื่อมีผู้มาเฝ้า พระองค์ทรงนั่งนิ่งเฉย ไม่ตรัสแม้แต่คำเดียว นั่นมิใช่เพราะทรงไม่รู้คำตอบ หรือทรงปฏิเสธ แต่เป็นเพราะเวลาในขณะนั้นยังไม่เหมาะสม กล่าวคือจิตใจของผู้นั้นยังไม่สงบพอที่จะรับฟังธรรม หรือยังมีอารมณ์ที่เป็นอุปสรรคต่อการได้รับประโยชน์จากธรรมะ เช่น ความโกรธ ความเศร้า ความลังเล หรือความยึดมั่นถือมั่นอันแรงกล้า พระองค์จะรอจนกระทั่งจิตใจของผู้ฟังเริ่มอ่อนลง พร้อมที่จะรับฟังด้วยศรัทธาและความเคารพ ท่านจึงทรงแสดงธรรม ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ทรงพิจารณาไม่เพียงเฉพาะผู้ฟัง แต่รวมถึงบริเวณรอบล้อมด้วย เช่น สถานที่ไม่สงบ เสียงดังมาก มีความวุ่นวาย หรือผู้ฟังไม่สามารถตั้งใจฟังได้ พระองค์ก็เว้นการแสดงธรรม เพราะตรัสรู้แล้วว่าการพูดแม้เป็นคำสัตย์จริง และมีประโยชน์จริง หากไม่ถูกกาล ย่อมไม่เกิดผลดี กลับอาจทำให้ผู้ฟังเบื่อหน่าย ต่อต้าน หรือเข้าใจผิดในธรรมได้ แม้แต่การตำหนิติเตียน พระองค์ก็ไม่ตรัสพร่ำเพรื่อ แต่ตรัสเฉพาะเห็นว่าผู้ฟังสามารถรับได้ และนำไปปรับปรุงตนให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อลบหลู่ ดูหมิ่น หรือประณามบุคคลหนึ่งบุคคลใด ด้วยเหตุนี้วาจาของพระพุทธเจ้าจึงเป็นวาจาที่มีน้ำหนัก มีคุณค่า และเป็นประโยชน์สูงสุด เพราะถูกต้องทั้งในเนื้อหาในกาลเวลา เป็นธรรมที่ประเสริฐด้วยการเลือกเวลาที่เหมาะสมแก่การฟังของสัตว์โลกโดยแท้จริง สอง พูดแต่คำสัตย์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเฉพาะคำที่เป็นสัจจะ คือคำที่ตรงกับความจริง ไม่ผิดจากความเป็นจริง ไม่เติม ไม่แต่ง ไม่ตัด ไม่บิดเบือน พระองค์ไม่เคยกล่าวคำเท็จ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใด แม้คำเท็จนั้นจะดูเหมือนให้ผลดี หรือช่วยรักษาชีวิตก็ตาม เพราะการพูดเท็จเป็นอกุศลกรรมทางวาจา เป็นการละเมิดธรรมของผู้ประพฤติธรรม เมื่อมีผู้กล่าวหา กล่าวร้าย หรือให้ร้ายต่อพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้โต้ตอบด้วยคำโกหก หรือแสดงอาการปฏิเสธ เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเอง หากแต่ทรงกล่าวเฉพาะสิ่งที่เป็นจริงเท่านั้น และเมื่อถูกถาม พระองค์จะตอบด้วยสัจจวาจา ไม่มีการเบี่ยงเบน ไม่เปลี่ยนหัวข้อ ไม่ใช้ถ้อยคำกำกวม พระองค์ทรงแสดงธรรมด้วยความตรง ความชัดเจน ความจริง และด้วยจิตที่ไม่หวังผลส่วนตัว คำสัตย์ของพระองค์นั้น ไม่ใช่เพียงคำที่ตรงต่อข้อเท็จจริงภายนอก แต่ยังหมายรวมถึงคำตรงต่อสัจธรรม คือคำที่ไม่ทำให้ผู้ฟังหลงผิด ไม่หลอกล่อให้เข้าใจผิด คำที่ไม่หลุดจากหลักความเป็นจริงของชีวิต เช่น เรื่องความทุกข์ ความเกิดแก่เจ็บตาย พระองค์ไม่เคยกล่าวสิ่งที่ปลอบประโลมด้วยความเท็จ หรือให้ความหวังลมๆแล้งๆแก่ผู้ฟัง แต่จะกล่าวเฉพาะสิ่งที่เป็นธรรมอันตั้งอยู่บนความจริง แม้จะเป็นสิ่งที่ยากแก่การรับฟัง หรือทำใจยอมรับก็ตาม การตรัสคำสัตย์ของพระองค์นั้นไม่ขึ้นอยู่กับความพอใจหรือไม่พอใจของผู้ฟัง ไม่ขึ้นอยู่กับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่ขึ้นอยู่กับความนิยมของคนในสมัยนั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นสิ่งที่ตรงต่อความเป็นจริงหรือไม่ พระองค์ตรัสตามที่เป็นจริง และทรงถือคำพูดคำสัตย์เป็นคุณธรรมพื้นฐานของผู้จะดำเนินไปสู่การหลุดพ้นจากกิเลส การพูดคำสัตย์จึงเป็นธรรมะที่ตั้งอยู่บนสัจจะ ทั้งในระดับโลกีและโลกุตระ เป็นคุณธรรมที่พระองค์ทรงประพฤติ และสั่งสอนสาวกให้ยึดถือปฏิบัติ ด้วยเหตุว่าบุคคลผู้พูดเท็จไม่มีสิ่งใดที่เขาจะไม่กล้าทำ จึงแสดงให้เห็นว่าคำสัตย์เป็นรากฐานของการประพฤติดีทั้งปวง และเป็นแนวทางของพระอริยเจ้าโดยแท้จริง สาม พูดจาอ่อนหวาน พระพุทธเจ้าทรงใช้วาจาที่นุ่มนวล อ่อนหวาน มีถ้อยคำไพเราะที่เกื้อกูลแก่จิตใจผู้ฟัง ไม่แข็งกระด้าง ไม่หยาบคาย ไม่เสียดแทง แม้เมื่อจะทรงชี้โทษ หรือแสดงความผิดของใคร พระองค์ก็ยังตรัสด้วยความสุภาพ มีความนอบน้อม และกรุณา ประกอบอยู่ในวาจานั้นเสมอ วาจาเช่นนี้ทำให้ผู้ฟังไม่เกิดความรู้สึกถูกประณาม หรือถูกดูหมิ่น แต่กลับเกิดความอ่อนโยนในจิตใจ ยอมรับฟัง และพร้อมปรับปรุงตัวเอง ตามธรรมที่ได้สดับ วาจาของพระองค์ แม้จะกล่าวธรรมอันลึกซึ้งหรือประณีต ก็ยังเปลี่ยนไปด้วยความละเอียดอ่อน ไม่กระทบความรู้สึกของผู้ฟังในทางลบ ไม่ทำให้เกิดความระคายเคือง หรือเกิดอัตตาต่อต้าน แม้แต่ในเวลาที่พระองค์ตำหนิภิกษุผู้ประพฤติผิด ก็ยังใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่มีการเยาะเย้ย ไม่มีการกล่าววาจาโดยโทสะ แต่กล่าวด้วยความเมตตา หวังให้ผู้ฟังได้เห็นผิดเป็นผิด เห็นถูกเป็นถูก และกลับใจสู่หนทางที่ดีงาม วาจาที่อ่อนหวานของพระองค์ ยังทำให้ผู้ฟังรู้สึกสงบเย็น เป็นวาจาที่ประคองจิต ไม่ให้หวั่นไหว เป็นดังยารักษาใจ ให้หายจากความกระสับกระส่าย วาจานั้นไม่เพียงแต่ไม่ทำร้ายใจ แต่ยังช่วยเยียวยา และกระตุ้นให้เกิดความศรัทธา ความเลื่อมใส และความกล้าที่จะฝึกฝนตน แม้จะมีผู้มากล่าวหาหรือกล่าวร้ายต่อพระองค์ พระองค์ก็ไม่โต้ตอบด้วยวาจาหยาบ ไม่กล่าวถ้อยคำดูหมิ่นกลับไป แต่ทรงแสดงออกด้วยความอ่อนโยนและสันติ วาจาของพระองค์จึงมีคุณลักษณะอันบริสุทธิ์ เป็นที่ตั้งแห่งความเมตตา และเกื้อกูลต่อการเจริญธรรมของสัตว์โลกโดยแท้จริง สี่ พูดประกอบด้วยประโยชน์ พระพุทธเจ้าทรงมีตัสสวาจา โดยมีเจตนาแน่วแน่ที่ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟัง ทั้งประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในภายหน้า วาจาทุกคำของพระองค์จึงไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน หรือสร้างความประทับใจในถ้อยคำ แต่เป็นวาจาที่มีเนื้อหา เพื่อเกื้อกูลต่อการพ้นทุกข์ ทำให้ผู้ฟังเกิดปัญญา เกิดศรัทธา และมีความเพียรในการฝึกตน พระองค์ไม่กล่าววาจาที่ว่างเปล่า ไม่กล่าวถ้อยคำที่ไม่ก่อให้เกิดสาระ ไม่มีเนื้อหา แม้จะเป็นถ้อยคำที่ฟังดูน่าฟัง หรือมีความไพเราะ หากไร้ที่ซึ่งประโยชน์แล้ว พระองค์ก็เว้นเสีย เพราะวาจาของพระองค์มีเป้าหมายเพื่อการตื่นรู้ ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง หรือแสดงความเฉลียวฉลาดให้ผู้อื่นชมสรรเสริญ วาจาของพระองค์มุ่งตรงต่อการเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้ฟัง ให้เห็นธรรมตามความเป็นจริง เมื่อพระองค์แสดงธรรม ทรงเลือกคำกล่าวที่เหมาะสมกับอุปนิสัยของผู้ฟัง มิใช่กล่าวด้วยเนื้อหาเดียวกันแก่ทุกคน แต่ท่านจะพูดให้เหมาะสมกับภูมิปัญญา ความสามารถ และความพร้อมของแต่ละคน โดยมีเป้าหมายร่วมกัน คือให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักตนเอง เห็นเหตุแห่งทุกข์ หรือแม้แต่การตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และเห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่น วาจานั้นย่อมเป็นไปเพื่อชี้หนทางออกจากทุกข์ แม้เมื่อทรงสนทนาในเรื่องทั่วไป หรือตอบคำถามจากผู้คน พระองค์ก็ยังรักษาหลักวาจาที่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่กล่าวเรื่องไร้สาระ ไม่พูดเพียงเพื่อให้เกิดความขบขัน หรือยกย่องสรรเสริญตนเอง หรือผู้อื่น วาจาทุกคำย่อมเป็นเหตุให้เกิดสติ การพิจารณา และการฝึกตน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ฟังสามารถดำเนินชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้อง ปลอดภัย และประเสริฐ โดยเหตุนั้น วาจาของพระองค์ จึงเป็นวาจาที่ควรแก่สดับรับฟัง เพราะตั้งอยู่บนเจตนาอันบริสุทธิ์ และมุ่งสู่ประโยชน์สูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีวาจาใดที่กล่าวไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือเพื่อความพึงพอใจส่วนตน วาจาเช่นนี้จึงเป็นวาจาที่แท้จริงของพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นแล้ว ห้า พูดด้วยเมตตาจิต พระพุทธเจ้าทรงตรัสวาจาด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ไม่กล่าวถ้อยคำด้วยโทสะ ไม่กล่าววาจาเพื่อทำร้าย ทำลาย หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนใจ พระองค์มีจิตหวังประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งปวง ไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชัง วาจาทุกคำของพระองค์ ออกจากจิตที่ปราศจากความโกรธ ความพยาบาท ความลำเอียง และมีเจตนาแน่วแน่ที่จะยังประโยชน์แก่ผู้ฟัง ให้เขาพ้นทุกข์จากความเห็นผิด พ้นจากความหลง และดำเนินไปสู่ทางแห่งความพ้นทุกข์ แม้มีเหตุให้ต้องกล่าวตักเตือนผู้ใด หรือแสดงความผิดของบุคคลใด พระองค์ก็ไม่กล่าวด้วยความขุ่นเคืองใจ ไม่ใช้ถ้อยคำที่แข็งกระด้าง แต่กล่าวด้วยจิตเมตตา กล่าวด้วยความอ่อนโยน กล่าวด้วยความปรารถนาดี เพื่อให้ผู้นั้นตื่นรู้ เห็นโทษของสิ่งที่ตนกระทำ และมีโอกาสปรับปรุงตนให้ดีขึ้น วาจานั้นจึงไม่เป็นการซ้ำเติม แต่เป็นการเกื้อหนุน เป็นการยกขึ้นจากที่ต่ำ เป็นการเปิดประตูให้บุคคลได้รู้จักผิด รู้จักชำระจิตใจตน เพราะองค์ไม่กล่าววาจาที่ทำให้เกิดการแตกแยก ไม่กล่าวถ้อยคำที่กระตุ้นให้เกิดความเกลียดชัง ไม่กล่าวถ้อยคำที่ทำให้ผู้คนแตกสามัคคี หรือหมิ่นประมาทกัน แต่กล่าววาจาที่เกื้อกูลต่อการปองดอง สงบเย็น และเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะจิตของพระองค์มีความรักความเมตตาต่อสัตว์โลกเสมอกัน ไม่มีประมาณ ไม่มีแบ่งแยก ในการแสดงธรรม พระองค์ใช้เมตตาจิตเป็นพื้นฐานแห่งวาจา วาจานั้นจึงเปี่ยมด้วยความจริง ความอ่อนโยน และเป็นประโยชน์ แม้ธรรมนั้นจะเป็นสิ่งยากต่อการรับฟัง เช่น เรื่องความไม่เที่ยง ความทุกข์ หรือความไม่มีตัวตน พระองค์ก็ทรงแสดงด้วยเจตนาแห่งเมตตา เพื่อให้ผู้ฟังได้พ้นจากอวิชชา พ้นจากตัณหา พ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ด้วยเหตุนี้ วาจาของพระองค์จึงเป็นวาจาที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกสงบ เย็นใจ เปิดใจ และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตน เพราะรู้สึกถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ที่มุ่งแต่ประโยชน์และความหลุดพ้น ไม่มีสิ่งใดเจือปน พระองค์จึงทรงเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่กล่าวแต่ถ้อยคำด้วยเมตตาธรรมอันแท้จริง เพื่อนๆครับ เมื่อเราเข้าใจวาจาของพระพุทธองค์ เราจะรู้ว่าการพูดที่ดีไม่ใช่เพียงไม่พูดร้าย แต่ต้องพูดด้วยความจริง ด้วยความเมตตา และด้วยปัญญา พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของวาจาที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมที่ไม่เบียดเบียน หากเราอยากมีคำพูดที่เปลี่ยนชีวิตทั้งของตนเองและผู้อื่น ขอให้เริ่มจากความตั้งใจ จะพูดโดยจิตเมตตา เหมือนพระองค์ทรงแสดงไว้ ขอให้ถ้อยคำของเราเป็นเครื่องมือแห่งการเยียวยา และการหลุดพ้น เจริญในธรรมทุกคน สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญและมีชีวิตที่ดีที่สุดในโลกนี้ในจักรวาลนี้ และจงรับรู้ไว้เถิดว่า วาจาอันประกอบด้วยความเมตตาย่อมดังก้องยิ่งกว่าคำตะโกนที่ไร้หัวใจ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี